ไม่ว่าคุณจะมีสินค้า product อะไรอยู่ก็ตาม ห้ามให้ของฟรีใครเด็ดขาด คนไม่รู้จักค่าของของฟรีคุณจำครูไว้นะครูสอนมาเยอะมากฟรีครูสอนฟรีเยอะมาก คนไม่ให้ค่ากับของที่คุณปล่อยไปฟรีๆถ้าคุณอดไม่ได้จริงๆ คุณอาจจะเป็นของสมนาคุณ ตอบแทนน้ำใจ หรือเป็นของแถมอะไรก็ได้ในรูปแบบนี้ หรือเป็นการโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ห้ามให้ฟรีเด็ดขาดจำ key สำคัญแพงข้อนี้ไว้เลยนะคะ แล้วคุณมีอะไรนะ คนเขาจะหลงรักคุณ แล้วก็จะติดใจใน แบรนด์ของคุณได้อีกยาวนานถ้าคุณทำแบบนี้ เพราะแบรนด์คุณมีคุณค่า คุณจำไว้คนมีคุณค่าคู่กับของที่มีค่าเสมอค่ะ เพราะยิ่งคุณยิ่งแจกแถมลด มันทำให้คุณค่าของคุณมันลดตามไปด้วย มันเป็นเหตุผลแบบนี้นะคะ คนไม่มองของฟรีว่ามีค่า คุณจำครูไว้ค่ะ เป็นเคล็ดลับสุดเจ๋งในการตลาดยุคนี้และต่อไปอีก ไม่รู้กี่สิบ20 ปี คุณเอาไปใช้ได้ตลอดเวลา นี่คือการตลาดในยุคออนไลน์นะคะ คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย ครูเป็นเจ้าของ product ที่ให้วิชาความรู้ ครูยังต้องขึ้นมาเลยค่ะ จากงานประจำยังต้องมาทำออนไลน์เลย ในยุคออนไลน์ยุคนี้และอีก 10-20 ปีในภายภาคหน้าค่ะ รับประกันได้ว่าคุณมีอะไรคุณจะขายดิบขายดี และมากเกินขายนั้น คนจะรักคุณตราบนานเท่านานเลยค่ะครูว่าการขายของดีเนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ แต่การที่คุณจะให้ใครเขารักคุณน่ะครูว่าคุณจะอิ่มเอิบใจและภูมิใจข้างในคุณมากกว่าค่ะครูสอนคุณมาจากจิตภายในเลยนะคะ อยากได้คุณต้องให้ ถ้าไม่เอาคุณจะได้ นี่คือกฎสัจธรรมกฎจักรวาลและกฎแห่งกรรมมาก มันเป็นอะไรที่ทำตรงกันข้าม แต่ได้ผลชะงักมากๆเลยค่ะ วันนี้อวยพรให้คุณทุกคนนะคะ จงนำเคล็ดลับครูไปใช้ แล้วก็อวยพรให้มีอะไรก็ขายดีขายดี โดยเฉพาะขายตัวคุณเอง ขอให้คนหลงรักคุณเหมือนหลงรัก product ที่มีคุณภาพของคุณนะคะ